สวัสดีค่ะ ระรินโรสนะคะ สวนกุหลาบภาคกลางค่ะ เราจะมาเรียนรู้การปลูกกุหลาบแบบบ้านๆนะคะ แต่ว่าเราจะอิงวิชาการด้วยนิดหน่อยค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้อของการตัดกุหลาบนะคะ ตัดกิ่ง คือคือการตัดกิ่งกุหลาบนะคะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่ากุหลาบที่เราปลูกเนี่ย เอ่อเป็นกุหลาบพันธุ์ไหน การตัดกิ่งจะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เมย์จะนำเสนอในเรื่องของการตัดกิ่งของกุหลาบที่เป็นทรงของกุหลาบตัดดอกนะคะ สังเกตง่ายๆของกุหลาบตัดดอกก็คือก้านจะตรงยาวดอกอาจจะบานทนนะคะ อันนี้ก็คือการตัดก็คือเอ่อเราจะตัดครึ่งหนึ่งของลำต้นเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราตัดครึ่งหนึ่งของลำต้นเลย โอเค ต้นนี้นะคะชื่อว่า Japanese Tail นะคะ เอ่อ ต้นนี้บานทนแล้วก็พอเริ่ม ดอกเริ่มเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ มันจะเป็นสีซีดๆอย่างนี้ค่ะ เมย์จะตัดนะคะ เพราะว่าการตัดเนี่ยมันจะทำให้กิ่งของต้นกุหลาบเนี่ยมันออกเยอะขึ้น อย่างต้นนี้นะคะ มันก็เริ่มมีกิ่งที่เป็นยอดสีแดงๆเนี่ยออกมาแล้ว แล้วก็ต้นนี้ตัวกิ่งกระโดงนะคะ ออกเยอะนะคะ เอ่อ การตัดก็จะกระตุ้นให้เกิดกิ่งกระโดงนะคะ เราต้องการกิ่งกระโดงมากที่สุดนะคะ กิ่งกระโดงเนี่ยจะออกมาทำให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็จะทำให้เป็นกิ่งหลักของต้นนะคะ กิ่งกระโดงอยู่ตรงไหนนะคะ กิ่งกระโดงจะอยู่ตรง เอ่อ ขั้วเลยนะคะ ตรงขั้วตรงนี้นะคะ ขั้วของข้อ ข้อต่อของตัวที่ติดตาของต้นกุหลาบป่าค่ะ ถ้ากิ่งออกมาตรงนี้นะคะ ดีใจได้เลย อย่างต้นนี้ออกมาแบบ สี่ถึง สี่ถึงห้ากิ่งเลย อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะ เมย์ก็จะดูก่อนนะว่ากิ่งเนี้ยเราจะตัดประมาณไหน ครึ่งหนึ่งของต้นนะคะ เมย์ก็จะตัดประมาณข้อนี้นะคะ เอ่อ ข้อเก่าของที่เมย์ตัดไปเนี่ย คือ พอตัดเนี่ยกิ่งก็จะแยกออกมาจากตรงนั้นนะคะ อ่ะ อย่างเงี้ยเมย์จะตัดไปแล้วตัดเฉียง เอ่อ สูงกว่าตรงตานะคะ จุดที่เป็นตรงตาเนี่ยประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ อย่างอันนี้เมย์ก็จะตัดไปเลย เนี่ยเมย์เทียบให้ดูนะคะว่ากิ่งอ่ะ มันจะประมาณครึ่งหนึ่งของต้นเลย การตัดแบบนี้นะคะ จะเป็นการตัดสำหรับกุหลาบตัดดอกนะคะ ในกุหลาบอื่นๆ อย่างเช่นกุหลาบพุ่มหรือกุหลาบเลื้อยก็จะตัดอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อไปค่ะ ตัดอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเสียดาย ยิ่งตัดกุหลาบจะยิ่งแตกนะคะ อย่างกระโดงตัวนี้ก็จะเป็นกระโดงที่เติบโตไปเป็นกิ่งหลักของต้นได้นะคะ ถ้ากลัวว่าจะเป็นเชื้อราให้ฉีดยาป้องกันเชื้อราเอ่อเพื่อป้องกันเชื้อราของต้นนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็สอบถามมาได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ